เรามาดูกันนะครับว่าสูตรของ Newton-Cotes แบบปิดเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าสูตรของ Newton-Cotes เนี่ยนะครับก็คือเป็นการสร้างสูตรคำนวณนะครับ เพื่อประมาณค่าของปริพันธ์จำกัดเขต โดยการหาปริพันธ์ของพหุนามประมาณค่าในช่วงของลากรานจ์ keyword มันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นจากพหุนามประมาณค่าในช่วงของลากรานจ์ส่วนปริพันธ์จำกัดเขตก็หมายความว่าตรงนี้จะต้องใส่ขอบเขตของการอินทิเกรตเอาไว้นะครับมาดูกันนะครับก็คืออย่างเช่น เราจะอินทิเกรต fx จาก a ถึง b นะครับ เราก็ประมาณ fx โดยใช้พหุนามประมาณค่าในช่วงของลากรานจ์แล้วเราก็เขียนเป็นรูปทั่วไปของพหุนามของลากรานจ์นะครับ ก็คือเป็น summation ของอะไรครับ ของ L L ก็คือเป็นพหุนามลากรานจ์คูณกับ fx ตรงนี้มันมี subscript อะไรก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ ตรงนี้ตัวที่อินทิเกรตได้ก็คือตัว L ก็คือตัวพหุนามนะครับ ตรงนี้ที่เป็นฟังก์ชันของ x อยู่ ส่วน fxi บวก k เนี่ยเป็นตัวเลขที่เขากำหนดมาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่อินทิเกรตได้ก็จะเป็นตัว L ตัวเดียวนะครับ เราก็สลับที่กันนิดนึงนะครับ ก็คือเอาเครื่องหมายอินทิเกรตเนี่ยเข้าไปไว้ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่อินทิเกรตก็คือจะเป็นก้อนนี้ก้อนเดียวในวงเล็บ เมื่ออินทิเกรตออกมาได้แล้วนะครับ เราสามารถเขียนอยู่ในรูปทั่วไปได้เป็นการถ่วงน้ำหนักของค่าของฟังก์ชันที่จุดที่กำหนดให้มา โดยที่จุดที่กำหนดให้มาเนี่ยอาจจะเป็นในกรณีที่เรารู้ว่า fx คืออะไร ก็คือก็คำนวณไปเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการนะครับ หรือว่าในกรณีที่เราไม่รู้ว่า fx คืออะไร ก็คือเอาที่โจทย์เขาให้มานะครับ ก็คือเอามาเข้าสู่ตรงนี้มันก็ถ่วงได้ ทีนี้มาดูว่าแล้วสูตรของ Newton-Cotes แบบปิดคืออะไรครับ สูตรของ Newton-Cotes แบบปิดก็คือใช้ในกรณีที่ n มากกว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ a ก็คือ xi b ก็คือ xi บวก n ตัว i นี่ก็เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ส่วน n นี่ก็เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแล้วเราก็จะประมาณค่าของปริพันธ์จาก xi ถึง xi บวก n ได้นะครับ โดยแทน fx ด้วยพหุนามประมาณค่าในช่วงของลากรานจ์นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ ก็อินทิเกรตพหุนามของลากรานจ์ออกมา ก็จะได้เป็นค่าน้ำหนักนะครับ เอามาถ่วงกับค่าของฟังก์ชันที่เรารู้ค่านะครับ ตรงนี้เป็นหลักการของการประมาณค่าในช่วงนะครับ เพราะว่าเราอินทิเกรตเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงจาก xi ถึง xi บวก n นะครับ